สวัสดีครับสวัสดีแม่น้ำขิงนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับก็โทรมาแสดงความดีใจแล้วก็ขอแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับ
จ้า
ครับถูกอีกเหมือนเดิมเนาะในสูตรคำนวณ
เข้าจะถูกแล้วก็อ่าคน FC ก็คือก็โทรมาว่าถูกเหมือนกันได้นิดได้หน่อย ใช่ค่ะ
ครับ
บางคนค่ะ บางคนก็อย่างที่ว่าบางคนก็ไม่ได้เอาตัวในเราจับคู่เนาะก็สามารถจับในตารางใช่ไหมเขาก็ไปคำนวณใส่กับสูตรของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือมีได้อยู่
อ๋อครับครับผมก็ถือว่า
เหมือนกัน ใช่
ในตารางนี่ถือว่าแม่นมากเลยเนาะ
แม่นมากเดินดีติดต่อต่อเนื่องเลยตั้งแต่ยังไม่ถึงสิ้นปีจนถึงสิ้นปีก็ถือว่าเปิดมาได้สวยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเดินดีใช่จ้ะ
อืมครับก็คือว่าทั้งจับคู่แล้วก็ทั้งในตารางนี่เห็นน่าจะถูกมาหลายงวดแล้วใช่ไหมครับแม่น้ำขิง
ใช่ค่ะ จับคู่ก็สองสามงวดติดแล้วก็ แล้วก็ในตารางนี้ก็น่าจะหลายงวดแล้วนะน่าจะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณห้างวดเนาะ
อืมก็คือมันถูกมาเรื่อยๆเนาะไม่ได้นับ
สี่ห้างวด
<laughs> ถูกติดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกติดติดเลย ยังไม่หลุดจากตารางเลย
ครับ ก็คือจับคู่ก็มีสามตัวมั่งสองตัวบนล่างมั่งอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะงวดที่แล้วก็สามตัวงวดนี้ก็สองตัว แต่งวดนี้ก็ก็โอ้ก็ถือว่า มันก็เกือบจะโดนถูกคู่เนาะแต่ว่ามันไปเข้าคู่สามตัว
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าก็ถือว่าทิ้งไม่ได้สูตรตัวนี้ก็คือมันเดินดีมาทั้งปีเลยเนาะ
ใช่ค่ะสูตรนี้ทิ้งไม่ได้เดินดีทั้งปีแล้วก็เป็นสูตรที่ใช้ได้ตลอดชีพ
ครับครับผมก็คือมี
ใช่ค่ะ
FC เนี่ยเขาถูกกันเยอะพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
น่าจะถูกเยอะพอสมควรค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับอืม
เพราะว่าได้ได้เน้นย้ำอยู่ว่างวดที่แล้วเนาะว่าเราชอบหกแต่เราไม่รู้ว่าหกอะไร
ครับ
แต่เราก็ไปจับหกโน่นหกนี่หกสองหกสามไม่เอาหกหนึ่งไม่เอาหกศูนย์เพราะว่าจริงๆรอบที่แล้วสี่ศูนย์มีแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เนาะเพราะว่าเราคิดว่าศูนย์มันจะไม่มาสรุปมา
ครับก็คือมีมีจับคู่อยู่หนึ่งหกแล้วก็ในตารางก็มีอยู่หนึ่งหกอยู่เนาะในสูตรของแม่น้ำขิง
ก็จะได้อยู่ ใช่ค่ะ
ครับมันเป็นสามตัวเนาะที่เราให้ไปลงในช่องนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นสามตัว
ครับครับผมแล้วเราจะได้กลับมาตอนไหนครับแม่น้ำขิง
ค่ะ อันนี้ไม่มีกำหนดการว่าจะได้กลับตอนไหนค่ะ ก็คือไม่มีกำหนดการไม่แน่อาจจะได้ไม่ได้กลับแล้วก็ได้ อาจจะได้ตั้งหลักปักฐานตรงใหม่ก็คือที่บ้านนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วแต่สถานการณ์ค่ะเดี๋ยวในอนาคตไม่ว่ายังไงก็ถ้าได้ไปเดี๋ยวก็ได้เจอ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้น่าจะยังไม่ได้กลับค่ะ
อืมครับครับผมก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนเนาะช่วงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับครับผมก็คือวันนี้เดี๋ยวต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับครับผมเป็นเป็นสองตัวเนาะ
สองตัวก่อนได้เลยค่ะ
ครับครับผมมีมีตัวไหนบ้างครับที่ที่แม่น้ำขิงเก่งเลขเอาไว้ของงวดนี้ครับ
เอ่องวดนี้เนาะที่เด่นมากๆเลยที่คำนวณแล้วก็เด่นชัดเด่นจริง ๆ มาเลยสี่คู่นะคะ ก็คือเป็นสองค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือสองสองนี่จะเด่นเลยนะคะ แล้วรองมาก็คือจะเป็นเก้านะคะ
ครับเก้า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แล้วแล้วก็หัวเนี่ยก็จะคือศูนย์ท้ายคือห้าเศษก็คือหกกับสาม
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากแถวบนสามตัวแถวบนมีตัวไหนบ้างนะคะแม่น้ำขิงเดี๋ยวจะเขียนลงในตาราง
มีศูนย์ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็สองกับสอง
สองกับสอง
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับแถวที่สองนะคะ
แล้วก็สองค่ะ
สอง
แล้วก็เก้ากับเก้า
เก้าเก้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ แถวสุดท้ายแล้วค่ะแม่น้ำขิง
มีหกค่ะ
มีหก
มีห้า
มีห้า
แล้วก็มีสามค่ะ
มีสามนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาตารางให้ดูท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ชอบในตารางก็สามารถจับเองได้ ถ้าไม่ชอบตัวจับเองก็คือสามารถดูในตารางได้ แต่รอบรอบนี้เราจะมีการจับเลขหามด้วยนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมา
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่มาหลายงวดแล้วเนาะเลขเบิ้ลเลขหามนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเลขหามรอบเออมันเด่นมาแรงก็คิดว่าอาจจะมาหาม ก็เลยเดี๋ยวจะกันไว้ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วจับคู่สองตัวมีตัวไหนบ้างคะแม่น้ำขิง
คู่สองตัวนะคะจะมีนะคะเก้าสองแล้วก็เก้าศูนย์
ค่ะ เก้าศูนย์
ค่ะ แล้วก็เก้าเก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็สองสองค่ะ
สองสอง
ใช่ค่ะ แล้วก็สองสาม
สองสามนะคะ
ค่ะ
มีห้าคู่ใช่ไหมคะแม่น้ำขิง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือตอนแรกจะเอาให้สี่คู่ แต่ว่า ก็คือเรากันเลขหามไว้ก็เลย ใส่เลขหามเพิ่มก็เลยเป็นห้าคู่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมนะครับก็
ก็จะมี
งวดนี้มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลหามใช่ไหมครับงวดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะงวดนี้มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลหาม เพราะว่าสองมาสี่ตัวติดเลยค่ะ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาหาม แล้วก็ดูตรงกับวันที่ออกก็คือวันศุกร์เลขก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อืมครับครับผมก็คือตัวตัวที่เป็นไปได้ที่สุดน่าจะเป็นเก้าสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นเก้าสองแล้วก็สองสามที่ชอบนะคะ มีสองสามเก้าสองแต่ว่าสองสองเนี่ยเรากันไว้ เพราะว่ากลัวเป็นเลขหาเพราะว่าสองรอบนี้มาเด่น มาสี่ตัว
ครับ อืมครับครับผมแล้วตั้งแต่ก็คือสูตรตัวนี้มันยังเดินดีอยู่ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนสูตรแต่อย่างใดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ค่ะ ก็คือสูตรเดิมเลย ไม่มีการปรับเปลี่ยน
ครับอืมสูตรเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะก็คือเป็นสูตรเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็สูตรนี้ก็ยังคงเดิมมันอาจจะปรับเปลี่ยนแค่แค่ ถ้าคนในกลุ่มเนาะหรือว่าคนเรียนก็จะรู้ว่าเราปรับเปลี่ยนตรงไหน มันจะมีแค่ปรับเปลี่ยนอย่างเดียว แต่ตรงอื่นก็คือเหมือนเดิมปกติ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็คือว่ามันยังถูกมันยังเดินดีอยู่เราก็ไม่ต้องเป็นต้องไปเปลี่ยนมันเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ยังเดินดีแล้วเราก็จะมาดูเกณฑ์ด้วยค่ะว่าสถิติเนี่ย ปีเนี้ยมันจะเข้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่เข้ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าวัดเกณฑ์จากปีที่แล้วเนี่ยก็คือหลุดน้อยมากเลยนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเข้าดีค่ะ
อืม
สามตัวก็เข้าบ่อยเนาะค่ะสำหรับสูตรตาราง
ใช่ สามใช่ค่ะสามตัวก็เข้าบ่อยรู้สึกเหมือนจะมีประมาณสี่ครั้งเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามสี่ครั้งได้ ใช่ค่ะ
ครับก็คือคนที่ดูคลิปแล้วก็ตามเลขของแม่น้ำขิงนี่จะรู้ดีเลยว่ามันจะออกในลักษณะไหนเนาะ
ใช่ค่ะก็คืออ่าบางคนเนาะก็คือเขาก็จะไม่ได้เอาตัวที่เราจับเลยโดยอ่าโดยเลยก็คือเราเขาก็จะเอาไปเทียบเท่ากับสูตรตัวเองก็คือตัวเด่นตัวอะไรเขาก็จะไปเปรียบเทียบกันเขาก็ถูกเหมือนกัน ก็คือยกมา
ครับ
หรือบางคนอาจมีงบเยอะเล่นทั้งหมดเลยสิบหกคู่เขาก็ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมครับก็คือว่าถ้าแบบงวดไหนในสูตรมันออกสามตัวนี้ได้เงินหมื่นเงินแสนกันหลายท่านเลยใช่ไหมครับสำหรับ FC
ใช่ค่ะ ถ้าออกสามตัวเนี่ยยังไงก็ได้หมื่นได้แสนนะคะ
ครับ
เพราะว่าลูกลูกศิษย์เอ่อคนที่มาเรียนสูตรส่วนมากก็มีแต่คนมือหนักๆพอสมควรที่เราดูมาใช่ค่ะ
ครับ ครับก็คือเล่นแบบตัวหลายพันเลยเนาะแต่ละแต่ละแต่ละท่านเนาะ
ก็ ใช่ค่ะ เล่นโอ้เล่นกันนี่ถ้าถูกมาก็คือหลักแสนหลักขั้นต่ำก็น่าจะเป็นหลักหมื่น
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ละคนเล่นแล้วก็เขาก็ยังคงมั่นใจในสูตรตารางนี้อยู่ ก็เห็น FC ถูกมาเนาะว่าเขาได้ไปห้าหมื่น
อืม
รอบเนี้ย แต่ว่าเขาเขาแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เอาตัวนี้เยอะเอาแค่กันไว้แต่ถ้าเอากันออกตัวที่แกชอบก็คือแกเป็นหนัก อ่าหกสอง
ครับ
แกว่าอย่างนี้ ถ้าหกสองออกเนี่ยแกว่าได้หลักแสนประมาณสองแสนกว่า
โอ
แต่ว่า
้
แต่ว่าแกได้ตัวเล็กก็คือตัวที่กันไว้ก็คือหกหนึ่งท่านบอกโทรมาว่าได้ห้าหมื่นใช่ค่ะ
ครับ ครับครับผม
แกก็ยังบอกว่า ก็ยังจะขอสูตรแล้วก็ดูสูตรเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็จะลงเรียน แล้วก็ปรากฏว่าก็ลงเรียน ลงเรียนแต่ว่าอาจจะยังไม่คำนวณเอง แต่ก็ยังขอสูตรแม่น้ำขิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ติดตามน้องนิวตลอดทุก EP
อืม
เราก็พยายามบอกว่าแม่น้ำขิงก็พยายามบอกว่าให้ดูติดตามน้องนิวไว้นะ จะได้ไม่พลาด เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรเอ่อทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคนเขาถามเยอะเนาะเราก็อาจจะไม่มีเวลาได้ตอบจนทั่วถึงอย่างนี้ก็ให้ติดตามน้องนิวไว้นะคะ ดูพี่นิวไว้ เพราะว่าจะไม่ได้พลาดตัวเลขดีๆเนาะ
ครับ ครับ
ของดีๆ
ก็คือว่ามีหลายเจ้าอยู่เนาะที่แบบลงทุนหนักๆอย่างนี้อะครับ
ใช่ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ ใช่ใช่คุณเอ่อคนที่ลงหนักๆก็ส่วนมากก็คือจะเป็น FC เก่าๆตั้งแต่งวดที่แล้วได้สามตัวงวดที่แล้ว ที่เป็นหนักๆ
ครับ
แล้วก็คนใหม่ก็มีมาสองสามคนที่เล่นหนักๆ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่เขาก็ติดตามอยู่ว่าอ่ะงวดนี้เกณฑ์เข้าหรือเปล่างวดงวดต่อไปจะเกณฑ์เข้าหรือเปล่า ถ้าเข้าเข้าสองงวดติดปุ๊บงวดที่สามก็คือเขาจะตุ้มเลยก็คือเขามั่นใจแล้วว่าสูตรเราเนี่ยก็คือเดินดีใช้ได้เขาก็จะลงไปเยอะเลย แล้วปรากฏว่าถ้าเขาถูกก็คือถูกได้เยอะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วก็ให้ FC นี่กดรอกดติดตามเลขสามตัวของแม่น้ำขิงเนาะ
ใช่ค่ะ ก็กดติดตามน้องนิวแล้วก็ติดตามเพจน้องนิวไว้ทุก EP นะคะ เพราะว่าเราก็จะปล่อยสามตัว เดี๋ยวยังไงก็ให้อ่าพี่นิวเนี่ย ค่อยโทรกลับมาหรือว่าสัมภาษณ์ต่อนะคะ ว่าเราจะให้สามตัวในวันที่เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
ปล่อยวันตอนไหนใช่ค่ะ
ครับครับก็เผื่อท่านผู้ชม FC อยากจะเรียนสูตรนะครับให้ติดต่อหาแม่น้ำขิงโดยตรงได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ส่วนตัวแม่น้ำขิงไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถติดต่อแม่น้ำขิงได้เดี๋ยวแม่น้ำขิงจะถ้าอ่าศึกษาหรือว่าคำนวณสูตรเองไม่ได้เดี๋ยวแม่น้ำขิงก็จะสอนวิดีโอคอลแบบต่อต่อตัวต่อตัว จนกว่าจะเข้าใจแล้วก็จะส่งให้ตลอดตลอดทุกงวดจนกว่า FC หรือว่าแม่แม่ๆคนที่เรียนเนี่ยเนาะก็คือจนกว่าจะเข้าใจ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผม ก็เป็นสูตรคำนวณที่คิดค้นขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่อ่าเป็นสูตรที่คิดค้นแล้วก็เราก็ศึกษามาด้วย แล้วก็มีการปรับสูตรมาด้วยสูตรนี้มันไม่เหมือนใครแน่นอน
อืม
เพราะว่าในการจับวางเลขหรือว่าการคำนวณเนี่ยก็คือ
ครับ
มันก็เป็นของของเราอยู่แล้ว ก็ไม่ถ้า ถ้าไม่ได้เรียนกับเราก็จะไม่รู้ว่าสูตรเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันก็จะมีเฉพาะทางของมัน
ครับ
ทิศทางของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ครับผมเอาไว้เดี๋ยวแอดมินจะโทรหาอีกทีเอาเลขสามตัวนะครับแม่น้ำขิง
ได้จ้า
ครับเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่น้ำขิงนะคะ หรือว่าจับเอาในตารางก็ได้นะคะท่านผู้ชม ตัวที่แม่น้ำขิงจับให้มี 5 คู่ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ